ถ้าคุณชนฉันอีกทีคุณจุดจุดจุดแน่
อุ้ยถ้าคุณชนฉันอีกทีอ่ะฉันจะล่อแน่อุ้ย มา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  Good boy good boy ถ้าคุณชนฉันอีกทีอ่ะฉันล่อคุณแน่
อุ้ยถ้าคุณชนฉันอีกทีฉันเอาคุณแน่อุ้ยมาเลย
อุ้ยถ้าคุณชนฉันอีกทีอ่ะเดี๋ยวจะไม่ได้เห็นแค่ชนแน่อุ้ยไปเว้ยพวกเราไปจันทร์เว้ย
อุ้ยถ้าคุณชนฉันอีกทีคุณได้ตกนรกแน่อุ้ยบัญชีหนังหมา ทำความผิดอะไรมาบ้างอะเราอะตกนรกแน่เลย
อุ้ย ถ้าคุณชนฉันอีกทีคุณได้เดินเอียงแน่อุ้ย อุ้ยเดินดีๆหน่อยดิ
โอ้ยถ้าคุณชนฉันอีกทีอ่ะคุณได้ติดอยู่ในลูปเวลาแน่ โอ้ยถ้าคุณชนฉันอีกทีอ่ะคุณได้ติดอยู่ในลูปเวลาแน่ โอ้ยถ้าคุณชนฉันอีกทีอ่ะคุณได้ติดอยู่ในลูปเวลาแน่โอ้ยถ้าคุณชนฉันอีกทีคุณได้ติดอยู่ในลูป
อุ้ยถ้าคุณชนฉันอีกทีคุณได้เห็นดีแน่ หลับตาข้างหนึ่งนะครับมองเห็นไหมครับยังไม่เห็นใช่ไหมอ่านี่ครับ
ถ้าคุณชนฉันอีกทีคุณได้รู้จักฉันแน่ อันนี้ก็เป็นชั้นเป็นรุ่นอุจาเรียนทางนู้นก็จะเป็นชั้นที่มีบานพับขอบคุณครับ
อุ้ยถ้าคุณชนฉันอีกทีอ่ะเดี๋ยวได้เห็นของจริงแน่อุ้ยอ่าอันนี้ซื้อจากสองที่อะครับอันนี้จะมาจากของจริงเลยอันนี้ซื้อที่ญี่ปุ่นเลยอันนี้ไม่น่าจะของจริงครับแต่เนี่ยของจริง
โอ้ยถ้าคุณชนฉันอีกทีอ่ะคุณได้เห็นหมางงแน่โอ้ย
และนี่ก็คือ